หิวแล้วอ่ะไปกินบะหมี่หน้าปากซอยกันถ้วยร้อนมันขายในออนไลน์นะคะแต่ตอนนี้มีขายในเซเว่นแล้ว รสน้ำดำหมาล่าแจ่วฮ้อน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแยกออกมานะ น้ำดำ
เห็ดหูหนู ถุงทำความร้อน
แค่ขอบถ้วยด้านล่าง อุ้ย หม่าล่า อันนี้
ชาบูน้ำดำ
แบ็คชาบู
แจ่วฮ้อน
ร้อนจีเลยบอกว่าถ้าเกิดเป็นน้ำเย็นจะถึง10 นาที น้ำอุณหภูมิห้องก็5 นาที หม่าล่าก่อนนะ หนูขาว อันนี้2 ชิ้น กรุบกรุบกรุบ กรุบดี
ชาบูน้ำดำ
นี่เห็ดหูหนูดำค่ะ ชอบอันนี้ หอม นี่อะไรอะแจ่วฮ้อนเหรอ ก็โอเคนะ นี่โอเค โอเคแจ่วฮ้อน แต่ตอนยังไม่ได้ใส่ก็หอมแล้วคงหอมแบบพวกเครื่องมันอะเครื่องแข็งแข็งแข็งดูไม่ได้เผ็ดมาก นี่คล้ายต้มยำซึ่งถ้าใครไม่ชอบต้มยำก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจะคล้ายๆผงชูรสจะเปรี้ยวๆแบบผงชูรสแบบไม่ได้เปรี้ยวต้มยำ แต่ไอ้เนี่ยไอ้เห็ดหูหนูเห็ดขาวทำมาดี โดนน้ำร้อนนิดเดียวมันก็กรุบๆอร่อย ออกหวานหน่อยใครชอบน้ำดำก็โอเค ไม่ใช่น้ำดำแบบเค็มกินไปนานๆเริ่มหวานมากขึ้นอ่ะ อันนี้มันไม่มีอะไรอย่างอื่นที่กินได้นอกจาก เส้นน่ะเนี่ย อย่างเงี้ยก็กินไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นเครื่องปรุงเฉยๆขิงกับ ใบมะกรูดกินไม่ได้ กินไม่ได้ กินได้แต่เส้น ดูซิข้างล่างจะเป็นไงตอนนี้หยิบได้ละไม่ร้อน โอ้ยยังร้อนอยู่นะ วิธีทิ้งนะขั้นตอนนี้สำคัญมากนะสงสารคนเก็บขยะเพราะว่าถุงเนี่ยถ้าโดนน้ำแล้วมันจะร้อนจี๋เลย คือต้องให้มันหมดฤทธิ์จริงๆนะเราก็เติมน้ำไปให้ท่วมๆร้อนใหม่แล้ว มันเพิ่งจะร้อนเมื่อกี้ พอน้ำแห้งมันก็เย็นขึ้น ทั้งมันหายปุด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  ให้แน่ใจว่ามันเย็นแล้วอ่ะ ปิดให้แน่นๆนะ อ่ะทิ้งได้ละลงถังขยะ ไม่มีรสเลย อ๋อเพราะว่าเราก็ใส่อ๋อเราไม่ได้ใส่บ้า จะเป็นไรไหมใส่ทีหลังเนี่ย ไม่เป็นไรหกหรอก